สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 555 ไม่ต้อนรับข้างั้นเหรอ ต้วนหลิงเทียนเพียงยิ้มเยาะก่อนที่จะเดินตรงไปยังชายชราที่ทางมอซออย่างไม่สนใจคล้ายจะเข้าไปในบ้านหลังนั้นให้ได้ ทุกครั้งที่เท้าย่างก้าวเข้าไปชุดเสื้อคลุมสีม่วงเริ่มสั่นไหวโบกสะบัดราวกับเปลวเพลิงสีม่วงค่อยลุกโชนแผ่สภาวะอันน่าเกรงขามออกมาไม่น้อย เมื่อเห็นว่าต้วนหลิงเทียนไม่แยแสในวาจาร่างชรามอซอพลันยกน้ำเต้าขึ้นมาก่อนที่จะกระดกสุราเข้าปากหากแต่มันไม่ได้กลืนลงคอแต่อย่างไรเพียงอมเอาไว้ในปากเท่านั้น ทันใดนั้นเอง กลับไปเสีย พลังงานต้นกำเนิดบีบอัดลงสู่เสียงตะโกนออกมาเสียงดังสนั่น ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนผงะเล็กน้อยด้วยความตกใจเสียงดังชายชราก็ลงมือทันใด พรูด มันอ้าปากพ่นสุราที่อมไว้ออกมาสุรานั่นกลับมิได้กระจายเป็นละอองหากแต่ควบรวมกลับกลายคล้ายศรแหลมคมดอกหนึ่ง ศรแหลมที่ก่อเกิดจากสุราพุ่งทะยานเข่นฆ่าสังหารมาด้วยสภาวะแกร่งกล้าทั้งตัวดอกศรยังปรากฏเปลวเพลิงลุกติดพรึบขึ้นมาอย่างร้อนแรงจี้ตรงกระชั้นเข้าหาต้วนหลิงเทียนมากขึ้นทุกขณะ ราวกับว่าหากไม่ได้ทะลวงร่างสังหารต้วนหลิงเทียนมันจะไม่หยุด ปฐมพลังฟ้าดินเหนือร่างชายชรามอซอเริ่มควบแน่นก่อเกิดปรากฏการณ์สำแดงพลังท่ามกลางสวรรค์และโลกเงาร่างมังกรโบราณ 1,800 ตัวผุดโผล่ขึ้นยังอากาศว่างเปล่าแยกเขี้ยวยิงฟันควันกรงเล็บไปทางต้วนหลิงเทียน ผันแปรธรรมชาติขั้นที่ 7 แนวคิดไฟขั้นสูงระดับ 7 อย่างแรกให้พลังความแข็งแกร่งของมังกรโบราณ 1,000 ตัว อย่างหลังมอบความแข็งแกร่งให้อีก800มังกรโบราณ แน่นอนว่าแม้จะเป็นความแข็งแกร่งถึง 1,800 มังกรโบราณหากแต่ชายชราผู้นี้สมควรออมมือไว้อยู่บ้าง เพราะสุดท้ายแล้วจอมยุทธผันแปรธรรมชาติขั้นที่ 7 เช่นมันและด้วยวัยขนาดนี้คงยากที่จะบอกว่ามันเข้าใจแนวคิดขั้นสูงแค่แนวคิดเดียว อย่างไรก็ตามในสายตาของมันคงคิดว่าพลังเพียงเท่านี้คงเกินพอที่จะขับไล่ชายหนุ่มในชุดม่วงเบื้องหน้าแล้ว ทว่าพริบตาต่อมาผู้ชราพลันได้ตระหนักว่ามันผิดพลาดแล้ว ยังผิดพลาดอย่างร้ายแรง เป็นไปได้อย่างไรกัน ชายชรากล่าวพึมพำออกมากับตัวอย่างเหลือเชื่อขณะที่คิดว่าศรของตัวต้องทะลวงร่างต้วนหลิงเทียน สองตามันตะลึงค้างน้ำเสียงยังเผยความตื่นตระหนกไม่น้อย มองไปไกลเบื้องหน้ามันแลเห็นชัดถนัดตาว่าการโจมตีของมันถูกทำลายลงอย่างไร เงาร่างมังกรโบราณ 1,800 ตัวอันตรธานหายไปเสียดื้อๆก่อนหน้านั้น เมื่อต้องเผชิญหน้ากับศรเพลิงจากสุราของชายชรามอซอต้วนหลิงเทียนยังคงก้าวอาจตรงไปอย่างไร้แยแส จนเมื่อสรสุราที่ลุกไม่ดั่งลูกไฟนั่นเจียนบรรลุถึงอกเขาก็ค่อยลงมือตอบโต้ ฟุบ มือขวายกขึ้นฉับไวปานอัศนีฟาดนิ้วหนึ่งงอชี้ไปยังศรเพลิงที่บรรจุพลังความแข็งแกร่งหนึ่ง 800มังกรโบราณไว้อย่างไร้หวั่นหวาดก่อนที่มวลพลังขุมหนึ่งจะปะทุขึ้นที่นิ้วดังกล่าวดีดออกซัดทำลายศรเพลิงได้ง่ายดายราวเอาขวานจามไม้แห้งเปื่อยกรอบ ปง เสียงดังสนั่นลั่นขึ้นต้วนหลิงเทียนดีดนิ้วสลายศรเพลิงสุราของชายชรามอซออย่างง่ายดาย ตั้งแต่ต้นจนจบการเคลื่อนไหวของต้วนหลิงเทียนอย่างรวบรัดฉับไวปฐมพลังฟ้าดินเหนือร่างยังไม่ทันได้กระเพื่อมควบรวมก็เกิดปรากฏการณ์ใดๆทั้งสิ้น หนึ่งดีดของต้วนหลิงเทียนอย่างรวดเร็วจนชายชรามิอาจมองตามเรื่องราวได้ทันด้วยซ้ำด้วยเหตุผลนี้ชายชราจึงตะลึงและอึ้งไปอย่างไม่อยากจะเชื่อ เจ้าเป็นใครกันแน่ ทว่าไม่นานชายชราก็กลับมาครองสติมันตั้งท่าเตรียมพร้อมสายตากลับกลายเป็นตึงเครียดก้าวออกมาไม่กี่ก้าวเตรียมเผชิญหน้ากับต้วนหลิงเทียนเจ้ามาหานายข้าทำอะไร ข้าก็แค่คนไร้ชื่อเสียงที่บังเอิญผ่านมา คิดหยิบยืมบางอย่างมาอ่านชมก็เท่านั้น ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกด้วยน้ำเสียงไร้เรื่องราว หากทว่าเมื่อกล่าวจบคำสองเท้าต้วนหลิงเทียนกลับขยับไหววูบจนลายตาร่างม่วงอันตรธานหายไปจากสายตาผู้ชราปานใต้ฝุ่นหอบซัด หน้ามันยังถึงกับบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนไปทันใด พร้อมกันนั้นมันก็ไม่กล้ารอช้ารีบกุลีกุจจอวิ่งเข้าบ้านไปอย่างร้อนใจ เมื่อพุ่งผ่านตัวบ้านจนทะลุอาคารต้อนรับไปต้วนหลิงเทียนก็พบสวนด้านหลังมวลบุปผานานาพันธุ์ขึ้นกันอย่างสวยงามบรรยากาศนับว่าสงบสุขร่มรื่นไม่น้อยก็ลางสวนปรากฏศาลาชมบุปผาตั้งอยู่ยังมีร่างชายชราในชุดคลุมสีเทายืนขมวดคิ้วท่าทางเคร่งเครียดคล้ายมันกำลังไตร่ตรองปัญหาล้ำลึกคิดไม่ตกประการหนึ่ง หืม ทันใดนั้นเองคล้ายชายชราชุดเทาตระหนักใดได้มันขมวดคิ้วก่อนจะหันมองไปยังทางขึ้นศาลาทันที ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่กันแน่หากแต่ตอนนี้มีร่างชายหนุ่มชุดม่วงกำลังยืนพิงเสาทางขึ้นศาลา เมื่อเห็นท่าทีของชายหนุ่มชุดม่วงเบื้องหน้าชายชราชุดเทาก็แปลกใจไม่น้อย ความเร็วอีกฝ่ายสมควรฉับไวไม่น้อยเพราะมันไม่อาจตระหนักอันใดได้เลยจนเมื่ออีกฝ่ายมาถึงแล้วเท่านั้นมันเพิ่งจะจับสัมผัสได้นี่บ่งบอกให้รู้ว่าอีกฝ่ายซุกซ่อนพลังไร้กาจเอาไว้ในร่างเยาว์วัยนั่นถึงเพียงใด นอกจากนี้การที่อีกฝ่ายสามารถผ่านอาคารหน้ามาถึงศาลานี้ได้หมายความว่าต้องผ่านพี่น้องที่ติดตามมันมานานและเฝ้าด้านหน้าไว้ได้แล้วอย่างไม่ต้องสงสัย และที่สำคัญก็คือพลังฝีมือพี่น้องมันก็มิได้อ่อนด้อยไปกว่ามันแม้แต่น้อย เจ้าเป็นปีศาจงั้นหรือ ชายชราชุดเทาเอ่ยถาม แล้วเจ้าคิดว่าข้าเหมือนปีศาจหรือเปล่า ชายหนุ่มชุดม่วงผู้นี้แน่นอนว่าเป็นต้วนหลิงเทียนที่บุกเข้ามากล่าวตอบคำออกไปด้วยคำถามพร้อมรอยยิ้ม เมื่อชายชราชุดเทาได้ยินใจก็สถานไปทันทีมันเพ่งมองร่างต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาแหลมคมก่อนที่จะกล่าวออกมาด้วยตื่นตระหนกเจ้ามิใช่ปีศาจงั้นหรือ อายุของชายหนุ่มชุดม่วงเบื้องหน้านี้และดูยังอยู่แค่25ปีเท่านั้นหากอีกฝ่ายไม่ใช่ปีศาจและเป็นมนุษย์จริงอายุขัยที่แท้จริงก็สมควรไม่เกิน30ปีแน่นอน มันเองก็มีชีวิตอยู่มานานสายตาย่อมใช้การได้อยู่บ้าง อย่างไรก็ตามชายหนุ่มเยาว์วัยที่มีพลังฝีมือเท่านี้ทั้งที่อายุอานามยังไม่30นับว่าทำให้มันประหลาดใจหนักหนา ต้องรู้ด้วยว่าถึงแม้จะเป็นขุมพลังชั้นสองอย่างวังอุดรธมินที่ปกครองพื้นที่ตอนบนของทะเลทรายตอนเหนือแห่งนี้ รุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างชวีชิงพลังฝีมือมันที่มีอายุ37ปีก็ยังไม่สูงส่งเท่านี้ นี่คือเหตุผลที่ทำให้มันคิดว่าอีกฝ่ายเป็นปีศาจทันทีที่เห็น เพราะเมื่อมองถึงพลังฝีมือกับอายุขัยที่ไม่น่าจะเป็นไปได้แล้ว มันจึงทำได้แค่คิดว่าอีกฝ่ายเป็นปีศาจไม่ใช่ผู้คน ข้าจะเป็นปีศาจหรือไม่มันไม่สำคัญอะไร เหตุผลที่ข้ามาที่นี่ เพราะคิดหยิบยืมอะไรบางอย่างของเจ้ามาอ่านชมเท่านั้น ต้วนหลิงเทียนไม่ตอบคำถามของชายชราชุดเทาเพราะนั่นเป็นปัญหาที่อีกฝ่ายต้องหาคำตอบเองเขาเลือกที่จะเผยเจตนากล่าววัตถุประสงค์ออกมาตรงๆนายท่าน ตอนนี้เองชายชราท่าทางมอซอก่อนหน้าก็เร่งรุดมาถึงมันเหินร่างมาหยุดขวางหน้าชายชราชุดเทาเอาไว้ด้วยท่วงท่าเตรียมพร้อมต่อสู้ มิทราบว่าเจ้าคิดหยิบยืมอันใดจากข้า เจิ้งเหวยรีตากล่าวถามสีหน้ายังไม่แปรเปลี่ยนแต่อย่างใด ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเพิ่งได้รับแผนที่ครอบคลุมไปถึงแม่น้ำรั่วสุยมาข้าจะขอหยิบยืมดูสัก20ลมหายใจแล้วข้าจะคืนมันให้เจ้าเมื่อดูเสร็จ ต้วนหลิงเทียนไม่อ้อมค้อมอะไรกล่าวออกไปตามตรง เมื่อได้ยินวาจาของต้วนหลิงเทียนไม่ว่าจะชายชรามอซอหรือเจิ้งเหวยก็อดไม่ได้ที่จะอึ้งตาปริบๆพวกมันไม่คิดเลยว่าที่ต้วนหลิงเทียนมาจะเพียงแค่ขอยืมแผนที่ชมดูเท่านั้น ที่แท้เจ้ามาเพราะแผนที่เองหรอกหรือ เจิ้งเหวยกล่าวทวนคำออกมาอย่างไม่ถือเป็นเรื่องอะไรพอมันคืนสติมันก็กล่าวออกพร้อมรอยยิ้มแม้นี่จักเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ไม่นับเป็นอะไรสำหรับข้าแต่มิว่ามันจะไม่นับเป็นอะไรกระทั่งไร้สำคัญเพียงใด เจ้าก็ยังนับว่าต้องติดค้างข้าเพราะเจ้าคิดหยิบยืมแผนที่ของข้าดูชม แต่ข้าก็มิอาจทราบได้ว่าเจ้าจักชดใช้ข้าอย่างไรหากข้าให้เจ้าหยิบยืมแผนที่ชมดู เจิ้งเหวยมองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยความสนใจค่อยเอ่ยถาม แน่นอนว่าแม้มันจะกล่าวออกไปแบบนั้นแต่ในใจมันก็ไม่ได้ยึดถือเป็นเรื่องราวอะไรมากมายเพียงอยากรู้ว่ายอดฝีมือเยาว์วัยเบื้องหน้าจะทำอย่างไรก็เท่านั้น เพราะสำหรับมันแล้วการให้อีกฝ่ายหยิบยืมแผนที่20ลมหายใจนับเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ได้สำคัญอะไรเลย ทว่ามันคิดจะทำให้เป็นเรื่องยากสำหรับอีกฝ่ายสักหน่อยเพราะอย่างไรเสียรุ่นเยาว์ผู้นี้ก็บุกรุกบ้านของมันโดยพลการ ชดใช้ เมื่อได้ยินคำกล่าวของเจิ้งเหวยต้วนหลิงเทียนก็ไม่ได้แปลกใจอะไรยังคล้ายคิดคาดไว้ก่อนหน้าแล้วเขากล่าวตอบออกไปอย่างใจเย็นข้าได้ยินมาว่าเจ้าเองก็เป็นปรมาจารย์ด้านการจารึกอาคมคนหนึ่งถ้างั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกัน หากเจ้าให้ข้ายืมดูแผนที่เจ้า20ลมหายใจข้าจะไขข้อข้องใจในเรื่องของการจารึกอาคมที่เจ้าไม่เข้าใจหนึ่งอย่าง ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาสบายๆบรรยากาศคล้ายเมฆลิ้วล่องหยอกเย้าวโยโชยเอื่อย อย่างไรก็ตามพอวาจาพัดพาเข้าหูเจิ้งเหวยกับชายชรามอซออดไม่ได้ที่พวกมันจะสะอึก เฮ้อเจ้าหนู เจ้าคิดว่าตัวเจ้ามีคุณสมบัติอันใดที่จะกล่าวเรื่องศาสตร์การจารึกต่อหน้านายท่านข้างั้นหรือ ความสำเร็จในศาสตราการจารึกอาคมของนายท่านข้า มิได้ด้อยไปกว่าปรมาจารย์จารึกทั้งสองจากวังอุดรธมินและนิกายอูฉางแม้แต่น้อย เจ้ากลับกล้ากล่าวถึงเรื่องศาสตร์การจารึกต่อหน้านายท่านข้า ยังต่างใดจากรำขวานต่อหน้าหลู่ปันให้เป็นที่เย้ยหยันกันเล่า เจิ้งเหวยยังไม่ทันได้กล่าวคำกลับเป็นชายชรามอซอเยอะๆออกมาก่อน ทั่วทะเลทรายตอนเหนือมีเพียงสองปรมาจารย์จารึกที่เทียบเจ้าได้ เมื่อได้ยินวาจาของชายชรามอซอต้วนหลิงเทียนก็ยิ้มแสยะกล่าวเยาะมองฟ้าจากก้นบ่อ มองฟ้าจากก้นบ่อ วาจาเยอะๆของต้วนหลิงเทียนทำให้ชายชรามอซอบังเกิดความไม่พอใจนักพลังงานต้นกำเนิดประตูออกทั่วร่างแนวคิดไฟยังผุดโผล่ผสานควบรวมกลับกลายเป็นเพลิงระอุคลุมกายอย่างไรก็ตามมันแค่เตรียมพร้อมแต่ไม่ได้ลงมืออะไร มันไม่กล้าลงมือ เพราะมันรู้ดีจากก่อนหน้าว่าพลังฝีมือต้วนหลิงเทียนกล้าแกร่งพอที่จะสยบมันได้โดยง่าย ในสายตาของมันพลังฝีมือที่ต้วนหลิงเทียนสำแดงออกก่อนหน้าทัดเทียมกับอาวุโสสูงสุดในตระกูลที่เป็นชนชั้นผันแปรธรรมชาติขั้น9และเข้าใจแนวคิดขั้นสูงระดับ9หาไม่แล้วไหนเลยอีกฝ่ายจะมีพลังสามารถสูงส่งลงมือทำลายสุราดอกสอนของมันได้ง่ายดายขนาดนั้น ดูเหมือนเจ้าจักมีความมั่นใจในความสำเร็จด้านศาสตร์แห่งการจารึกอาคมมิใช่น้อย เช่นนั้นรบกวนเจ้าต้องสอนสั่งข้าให้รู้แจ้งแล้ว ในด้านของพลังฝีมือนั้นเจิ้งเหวยย่อมเชื่อมือของชายหนุ่มชุดม่วงผู้นี้ ทว่ามาตอนนี้เมื่อชายหนุ่มชุดม่วงกลับกล่ามขวามันในเรื่องความสำเร็จด้านศาสตร์การจารึกและกล่าวเสียดสีมันว่ามองฟ้าจากก้นบ่อ ทำให้มันรู้สึกยากจะทานรับอยู่บ้าง ชั่วชีวิตมั่นมุ่งเน้นศึกษาทุ่มเทให้ศาสตร์การจารึกอาคมความสำเร็จก็มีไม่น้อย อย่างน้อยๆมันก็มั่นใจได้ว่ามองไปทั่วทั้งทะเลทรายตอนเหนือไร้ซึ่งผู้ใดแตกฉานในศาสตร์แห่งการจารึกอาคมเหนือมัน ด้วยเหตุนี้มันจึงเชื่อมั่นในองค์ความรู้ของมันนัก หากทว่าวันนี้กลับมีคนกล้าตั้งคำถามกับความสามารถในด้านการจารึกอาคมของมัน มันย่อมมีอาจทนทานอยู่ได้ สอนสั่งจนรู้แจ้ง เมื่อได้ยินคำตอบของเจิ้งเหวยต้วนหลิงเทียนกลับสายหน้าไปมา อะไรมิใช่เจ้าบอกอยู่เองหรือว่าจักไขข้อข้องใจให้นายท่านของข้า ไฉนมาตอนนี้ถึงได้ส่ายหัวเล่าหรือเจ้ามิกล้าแล้ว ชายชราได้ทีก็สบโอกาสเย้ยต้วนหลิงเทียนไปอีกคำ ตอนนี้กระทั่งเจิ้งเหวยยังมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาดูแคลนลงหลายส่วน มันเองก็เห็นด้วยกับคำของชายชรามอซอไม่น้อย เมื่อไหร่ที่ข้าบอกเจ้าว่าไม่กล้า ต้วนหลิงเทียนมองไปยังชายชราท่าทางมอซาด้วยสายตาเฉยเมยไม่แยแสจากนั้นก็หันกลับมามองเจิ้งเหวยค่อยกล่าวออกเสียงเรียบข้าหยิบยืมแผนที่เจ้าดูเป็นเวลา20ลมหายใจแลกกับการที่ข้าจะไขขอข้องใจ ปัญหาการจารึกที่เจ้าไม่เข้าใจหนึ่งอย่าง สำหรับเรื่องอย่างการสอนสั่งเจ้าให้รู้แจ้งนั้นเป็นไปไม่ได้ข้าไม่คิดทำข้อตกลงที่ไม่คุ้มค่า ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกรวดเดียวจบ คำยังเน้นหนักตรงข้อตกลงที่ไม่คุ้มค่า คำกล่าวของต้วนหลิงเทียนก็ค่อนข้างชัดเจนนัก ไขขอข้องใจแก้ปัญหาการจารึกที่เจ้าไม่เข้าใจหนึ่งอย่าง ส่วนเรื่องสอนสั่งเจ้าให้รู้แจ้งนั้นเป็นไปไม่ได้ ข้าไม่คิดทำข้อตกลงที่ไม่คุ้มค่า มาตอนนี้ตัวเจิ้งเหวยก็ตระหนักได้ถึงความหมายในวาจาของต้วนหลิงเทียนแล้วที่แท้อีกฝ่ายไม่ได้กลัวอะไรหากแต่ครั้นจะมาสอนสั่งอบรมมันให้รู้แจ้ง วาจาคำโตผู้ใดก็กล่าวได้ ชายชรามซอหัวเราะเยาะทั้งกล่าวเสียดสีค่อนแคะออกมาเพราะมันคิดว่าต้วนหลิงเทียนกำลังคุยโม้โอ้อวด อย่างไรก็ตามต้วนหลิงเทียนไม่ได้สนใจอะไรมันแม้แต่น้อยเพียงมองไปยังเจิ้งเหวยค่อยกล่าวถามออกมาอย่างไม่รีบไม่ร้อนเอาล่ะเจ้าสามารถถามถึงปัญหาการจารึกที่เจ้าไม่เข้าใจในเต๋าแห่งการจารึกมาได้หนึ่งข้อและข้าจะให้คำตอบเจ้าตอนนี้เลย เมื่อเห็นความมั่นใจที่ฉายชัดเต็มเปี่ยมบนใบหน้าต้วนหลิงเทียนเจิ้งเหวยยอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสั่นๆขึ้นมา หรือชายหนุ่มผู้นี้ จะเป็นปรมาจารย์จารึกจริงๆใช่มันมองอะไรพลาดไปหรือไม่ ลูกตาเจิ้งเหวยสว่างขึ้นมาวูบหนึ่งเมื่อนึกถึงปัญหาที่ค้างคาและรบกวนใจมันมาตลอดระยะเวลาหลายปี จึงกล่าวถามออกมาเสียงดังข้าไม่แน่ใจว่าเจ้าเคยได้ยินเรื่องค่ายกลวัฏจักรพลังกำบังมาหรือไม่ ค่ายกลวัฏจักรพลังกำบัง ต้วนหลิงเทียนโค้งคิ้วขึ้นเล็กน้อยค่อยอ้าปากกล่าวตอบค่ายกลวัฏจักรพลังกำบังก็แค่ค่ายกลป้องกันชนิดหนึ่งเน้นหนักไปที่หลักพลังครบห้วงบรรจบก่อเกิดไม่สิ้นสุดตราบใดที่ผู้จารึกอาคมมีพลังวิญญาณบรรลุถึงขอบเขตผันแปรธรรมชาติก็สามารถจารึกจัดตั้งได้อาคมชุดนี้ยังจารึกได้ง่ายๆไม่มีอะไรยากเย็น การจัดตั้งค่ายกลวัฏจักรกำบังสำหรับต้วนหลิงเทียนที่มีความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเป็นอะไรที่ง่ายดายนัก และแม้กระทั่งในตอนที่เขาสลักค่ายกลป้องกันไว้ที่โลงน้ำแข็งบรรจุร่างเฟิ่งเทียนหวูเขายังไม่แม้แต่จะแยแสค่ายกลวัฏจักรพลังกำบังอะไรด้วยซ้ำเพราะเขามีชุดอาคมที่ยอดเยี่ยมเลิศล้ำกว่านั้นมากมายมาร้อยเรียงเป็นค่ายกลที่มีอานุภาพป้องกันสูงกว่าแทน ง่ายๆไม่มีอะไรยากเย็น ทันทีที่ต้วนหลิงเทียนเริ่มกล่าวถึงค่ายกลวัฏจักรพลังกำบังเจิ้งเหวยก็ตระหนักได้ว่าเต๋าแห่งการจารึกของต้วนหลิงเทียนมิใช่ชั่วแน่นอนอีกฝ่ายถึงได้รู้จักกระทั่งอธิบายลักษณ์เด่นของมันได้ ทว่าพอมันได้ยินวาจาครึ่งประโยคหลังของต้วนหลิงเทียนมุมปากมันยังอดกระตุกขึ้นมาตะหงิดหงิดเสียไม่ได้ ต้องรู้ด้วยว่ามันประสบปัญหากับการจัดตั้งค่ายกลวัฏจักรพลังกำบังมานานปีแล้ว หากจะกล่าวให้ชัดก็คือมันประสบปัญหากับอาคมจารึกบทหนึ่งในอาคมจารึกมากมายอันเป็นส่วนประกอบในการจัดตั้งค่ายกลวัฏจักรพลังกำบัง อะไรนี่เจ้าเรียกตัวว่าเป็นปรมาจารย์จารึกอาคมระดับแนวหน้าของทะเลทรายตอนเหนือได้ยังไง ถ้ากับอีแค่ค่ายกลวัฏจักรพลังกำบังเจ้ายังจัดตั้งไม่ได้ ต้วนหลิงเทียนมองจี้ไปยังเจิ้งเหวยค่อยถาม ข้ามิเข้าใจอาคมหนึ่ง เจิ้งเหวยยิ้มเจือนเจือน อาคมนั่นใช่อาคมปฐพีหรือเปล่า ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามออกมาอีกครั้ง พอได้ยินคำต้วนหลิงเทียนสีหน้าชายชรามอซอยังคงเดิมไม่แปรเปลี่ยนอะไรทว่าด้านเจิ้งเหวยกลับแปรเปลี่ยนไปอย่างร้ายแรงมันกล่าวถามออกมาอย่างเร่งร้อนด้วยความตื่นตระหนก จะ เจ้ารู้ได้อย่างไร ตอนนี้มันพลันตระหนักได้แล้วว่าชายหนุ่มชุดม่วงสมควรมีความสำเร็จในเต๋าแห่งการจารึกที่สูงส่ง เฮ้อ ต้วนหลิงเทียนแค่นเสียงอาคมปฐพีก็ไม่ได้นับว่าจารึกยากเย็นอะไร แต่หากเจ้าคิดจะผสานมันกับอาคมอื่นๆเพื่อร้อยเรียงเป็นค่ายกลวัฏจักรพลังกำบัง เจ้าจะต้องมีเคล็ดลับอยู่บ้าง มิแคล้วตอนเจ้าคิดผสานอาคมพลังงานทั้งหมดกลับปั่นป่วนยากควบคุมสินะ เมื่อไม่อาจควบคุมวงจรพลังให้เสถียรก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะผสานอาคมปฐพีเข้ากับอาคมอื่นๆเพื่อจัดตั้งค่ายกลวัฏจักรพลังกำบัง อาคมปฐพีกล่าวไปก็เป็นเสมือนแก่นกลางของค่ายกลชุดนี้ มันมีไว้เพื่อรองรับพลังและจ่ายส่งพลังประคองค่ายกลช่างเถอะ ถ้าเจ้ากระทำตามที่ข้าบอก เจ้าก็สมควรผสานและจัดตั้งค่ายกลวัฏจักรพลังกำบังได้ง่ายๆ ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมารวดเดียวจบ ขอท่านปรมาจารย์โปรดชี้แนะ ตั้งแต่ที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาได้ครึ่งประโยคสีหน้าแววตาเจิ้งเหวยก็แปรเปลี่ยนไปด้วยความหวาดกลัวมันจ้องมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาราวกับพบพานผู้รู้จริง ตอนนี้มันมั่นใจถึงที่สุดแล้ว มันตระหนักได้กระจ่างใจ ว่าชายหนุ่มเยาว์วัยเบื้องหน้าคือตัวตนที่มีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริงหาใช่ตัวเสแสร้งแสดงลึกลับทำเป็นผู้รู้อะไรไม่ เป็นไปได้อย่างไรกัน ตอนนี้ชายชรามอซอที่ยังคงยืนขวางอยู่เบื้องหน้าตะลึงลานสองตาหดเล็กหยีมันมองชายหนุ่มชุดม่วงเบื้องหน้าด้วยความประหลาดใจถึงที่สุด มันไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าชายหนุ่มที่มีพลังฝีมือสูงส่งกว่ามันจะมีความสำเร็จในเต๋าแห่งการจารึกขนาดนี้กระทั่งยังทำให้นายท่านของมันถึงกับตกอกตกใจยกใหญ่ ข้าจะกล่าวเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เจ้าจงจำเอาไว้ให้มั่นการผสานอาคมปฐพีเข้ากับอาคมอื่นๆเพื่อจัดตั้งค่ายกลวัฏจักรพลังกำบังไม่ได้ยากอะไรเลย เพียงแค่เจ้าต้องใช้พลังวิญญาณ และอื่นๆต้วนหลิงเทียนเริ่มกล่าวบอกขั้นตอนและวิธีการอย่างชัดถ้อยชัดคำส่วนเจิ้งเหวยจะรับรู้แค่ไหนและเข้าใจหรือไม่นั่นเป็นปัญหาของมันแล้ว พอกล่าวจบเจิ้งเหวยก็ตกอยู่ในภวังค์พยายามย่อยสลายความรู้ที่ได้รับทันที แผนที่ ทว่าต้วนหลิงเทียนไม่ได้ว่างอยู่รอให้มันทำความเข้าใจอะไรเพียงกล่าวเรียกร้องสิ่งของทันที เจิ้งเหวยที่ถูกเสียงปลุกให้หลุดจากภวังค์ก็ชักสีหน้าขุ่นขึ้นไม่พอใจด้วยความรำคาญที่ถูกรบกวนสมาธิทันที หากทว่าพอมันคืนสติแล้วเห็นว่าผู้ที่กล่าวขัดเป็นใครมันก็ไม่กล้าไม่พอใจอะไรยังกลับกลายเป็นหวาดกลัวขึ้นมาทันที ท่านปรมาจารย์นี่เป็นแผนที่ขอรับ มันรีบสะบัดมือเรียกแผนที่ได้รับมาประคองส่งให้ต้วนหลิงเทียนทันที หลังจากที่ส่งแผนที่ให้ต้วนหลิงเทียนแล้วมันก็นิ่งคิดจมอยู่ในภวังค์การทำความเข้าใจอีกครั้ง ในใจของมันปรากฏวาจาที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวบอกดังขึ้นซ้ำๆพรึบ ตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนก็เริ่มคลี่แผนที่ออกมาดูด้วยสีหน้าเปี่ยมสุขทว่าพอดูไปสักพักคิ้วก็ย่นยู่ทำหน้าเบี้ยวทันที บัดซบมีแม่น้ำรั่วสุยติดมาแค่นี้งั้นหรือ ต้วนหลิงเทียนพบว่าแผนที่ในมือกลายเป็นของใช้การไม่ได้ทันที ถึงแม้มันจะมีแม่น้ำรั่วสุยอยู่ก็ตาม เพราะแม่น้ำรั่วสุยเพียงโผล่มาแค่มุมเล็กๆในแผนที่เท่านั้นเรียกว่าไม่อาจบอกได้เลยว่าภาพรวมทั้งหมดมันเป็นอย่างไร ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่อาจระบุที่ทางได้แน่ชัดว่ามหาสมบัติที่จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเก็บไว้มันอยู่ที่ใดกันแน่ พริบตาเวลาก็ผ่านไป10 ลมหายใจ เก็บนี่ไว้คืนมันให้ข้าด้วย ต้วนหลิงเทียนม้วนแผนที่ลวกก่อนที่จะโยนแผนที่ไปให้ชายชราท่าทางมอสอท่าทางยังทำราวกับโยนขยะทิ้ง ต้องบอกเลยว่าเขาค่อนข้างผิดหวังมาก ส่วนด้านชายชรามอซอนั้นไม่กล้าปฏิบัติต่อแผนที่ราวกับขยะไร้ราคาแบบต้วนหลิงเทียนมันกุลีกุจจอรับแผนที่เอาไว้และถืออย่างทนุถนอมราวกับสมบัติล้ำค่า และในขณะที่มันม้วนแผนที่ใหม่ให้เรียบร้อยจนเสร็จมันก็พบว่าร่างม่วงได้วูบหายไปจากสายตาเสียแล้ว เพียงผ่านมาแล้วก็จากไปดั่งสายลม เขาสมควรเป็นปีศาจสินะ ชายชราเริ่มมั่นใจในความคิดนี้ เพราะในสายตาของมันชายหนุ่มที่แลดูอย่างไรก็อายุราวๆ25 ปีนั่นช่างมีพลังฝีมือสูงส่งเหนือมันนัก แต่นั่นยังไม่ใช่เรื่องใหญ่ ทว่าความสำเร็จในศาสตร์แห่งการจารึกอาคมที่สูงส่งกว่าเจ้านายของมันต่างหากที่ทำให้มันตกตะลึงพรึงเพริดอย่างแท้จริง มีคำกล่าวที่ว่าคนเรานั้นย่อมมีความเชี่ยวชาญอย่างใดอย่างหนึ่ง เรียกว่าในทวีปเมคาล่องนั้นจำแนกผู้คนออกเป็น4ประเภทใหญ่ๆประเภทแรกคือเหล่าจอมยุทธที่มีอัจฉริยภาพในเชิงยุทธและพรสวรรค์ความเร็วในการบ่มเพาะพลังและทำความเข้าใจแนวคิดสูงส่งเหนือคนทั่วไปชั่วชีวิตเพียงแสวงหาความแข็งแกร่งให้มากที่สุดก่อนที่จะล่วงลับ คนส่วนใหญ่ก็จัดอยู่ในประเภทแรกนี้เอง บุคคลประเภทที่สองนั้นมุ่งเน้นไปในด้านของการหลอมสร้างปรับแต่งศาสตราวุธยุทธปกรณ์ถูกเรียกกันว่าผู้หลอมศาสตราชั่วชีวิตใช้ไปกับการพยายามหลอมสร้างศาสตราที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนประเภทที่3นั้นเรียกว่าผู้หลอมโอสถก็ไม่ได้ต่างอะไรจากผู้หลอมศาสตราแต่จะเน้นไปที่การหลอมกลั่นเม็ดยาทั้งหลาย ส่วนประเภทที่4จะเป็นผู้จารึกอาคมที่มุ่งศึกษาเต๋าแห่งการจารึก ในสายตาของมันชายหนุ่มชุดม่วงนั้นมีพลังฝีมือเข้าขั้นท้าทายสวรรค์ ทว่ากลับมีความสำเร็จในการจารึกที่สูงส่งอีกด้วย เช่นนั้นใจมันก็ตระหนักได้ คงเป็นไปไม่ได้เลยที่มนุษย์คนหนึ่งจะประสบความสำเร็จทั้งสองด้านเข้าขั้นน่ากลัวเช่นนี้ได้ด้วยวัยเพียงเท่านี้ นั่นทำให้มันชี้ชัดฟันธงได้ไม่ยาก ว่าชายหนุ่มชุดม่วงสมควรเป็นปีศาจไม่ใช่ผู้คนปกติ เพราะหลังจากทั้งหมดแล้ว เมื่อปีศาจตัดผ่านด่านพลังผันแปรธรรมชาติมันสามารถเลือกจำแลงกายให้อยู่ในรูปลักษณ์ใดๆก็ได้ ถึงแม้จะเป็นปีศาจที่มีอายุ100กว่าปียังสามารถจำแลงกายเป็นเดียงน้อยวัยไร้เดียงสาได้หากมันต้องการ เวลาค่อยๆไหลผ่านไปอย่างเงียบงัน2 ชั่วโมงต่อมาเจิ้งเหวยก็หลุดจากภวังค์ระบายลมหายใจออกมาเฮือกใหญ่ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง ขอบคุณท่านประ เมื่อเจิ้งเหวยเวียดท่านยิ่งเท่าปลั่งปยายก่อนหน้าเงยหัวขึ้นมาพร้อมกล่าวขอบคุณชายหนุ่มชุดม่วงที่ช่วยแก้ปัญหานานปีของมัน มันก็พบว่าอีกฝ่ายหายไปแล้ว ท่านปรมาจารย์เล่า ตอนนี้เองเจิ้งเหยก็หันไปมองเค้นความกับชายชรามอซอด้วยความร้อนใจ นายท่านปรมาจารย์จากไปตั้งแต่2 ชั่วโมงที่แล้วขอรับ ชายชรามอซอกล่าวตอบตามตรง เอาไฉนเจ้ามีรั้งตัวท่านผู้นั้นไว้เล่า เจิ้งเหวยยังรีบกล่าวเสริมความสำเร็จในเต๋าแห่งการจารึกของท่านปรมาจารย์สูงส่งยิ่งนัก หากเขาสามารถพักผ่อนที่ตระกูลเจิ้งได้สักพักและชี้แนะข้าไม่กี่คำ ความสำเร็จในศาสตร์การจารึกอาคมของข้าต้องก้าวหน้าอย่างใหญ่หลวง แล้วท่านปรมาจารย์ไปทางใด เจิ้งเหวยมองเขม็งไปยังชายชรามอซอรีบถามออกมาด้วยท่าทางกระวนกระวายใจทันที ข้ามิรู้ขอรับ ชายชรามอซอมิคดเลยว่านายท่านของมันจะแตกตื่นถึงเพียงนี้มันก็ทำได้แค่ตอบไปพร้อมยิ้มแห้งๆเท่านั้น โอย เจิ้งเหวยทำได้แค่ยืนนิ่งซึมเศร้าหน้ายังเริ่มซีดลงอย่างหม่นหมองเป็นข้าที่ทำลายโอกาสอันดีครั้งนี้ด้วยตัวเอง หากข้าไม่ยกเรื่องบุญคุณอะไรให้ท่านปรมาจารย์ชดใช้แต่แรก เป็นข้าทุ่มหินลงเท้าตัวเองแท้ๆใบหน้าเจิ้งเหวยสลดหดหู่เต็มไปด้วยความท้อแท้อับจน นายท่านความสำเร็จในศาสตร์การจารึกอาคมของปรมาจารย์คนนั้นสูงส่งขนาดนั้นเลยหรือ ชายชรามสอดไถ่ถามออกมาเสียไม่ได้ มันไม่ได้เป็นผู้จารึกอาคมอะไร ดังนั้นมันแทบไม่มีความรู้เรื่องเต๋าแห่งการจารึกใดๆทั้งสิ้น ย่อมไม่อาจตัดสินความสามารถของชายหนุ่มชุดม่วงนั่นได้ว่าสูงส่งเพียงใด หากข้าบอกว่าความสามารถของข้ายังเทียบไม่ได้แม้แต่1 ใน 10,000ของท่านปรมาจารย์ เจ้าจักเชื่อหรือไม่ เจิ้งเหวยมองไปยังชายชรามอซอค่อยกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง อะไรกัน พอได้ยินคำเจิ้งเหวยลูกตาผู้ชราก็เบิกกว้างเท่าไข่ไก่ทันที แม้มันรู้ว่านายท่านมันสมควรประเมินอีกฝ่ายไว้สูงแต่ก็ไม่คิดว่าจะสูงถึงเพียงนี้ นายท่านมันกลับพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าความสำเร็จเทียบชายหนุ่มชุดม่วงนั้นไม่ได้แม้แต่หนึ่งในหมื่น เจ้ารีบออกไปข้างนอกเร็วเข้าแล้วดูว่าท่านปรมาจารย์ทิ้งร่องรอยอันใดไว้หรือไม่หากเจ้าเจอท่านปรมาจารย์ให้พยายามเชิญท่านกลับมาอย่างดีที่สุดหากเจ้าหาไม่พบก็ถือเสียว่าข้าไร้วาสนากับท่านปรมาจารย์แล้ว เจิ้งเหว่ยเอ่ยปากสั่งการชายชรามอซอกล่าวถึงท้ายคำยังระบายลมหายใจออกมาอย่างทอดถอน ทราบ ชายชราไม่กล้ารอช้ามันรีบพุ่งร่างออกไปทันที ด้วยคำชี้แนะของท่านปรมาจารย์ตอนนี้ข้ามั่นใจเต็มเปี่ยมว่าสามารถจัดตั้งค่ายกลวัฏจักรพลังกำบังได้ หลังจากชายชราจากไป สีหน้าเจิ้งเหว่ยกลับมาตื่นเต้นอีกครั้ง